อืม อ้าว ที่สองที่สอง ที่หนึ่งที่หนึ่ง ไหนอ่ะเท่าไหร่ไม่หมดเลยไหม อ๋อยังไม่หมด ยังไม่หมด ที่หนึ่งหมดแล้วชนะแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว ใครที่สอง น้องชาใครที่สองใครที่สอง อ้าวเร็วเร็วเร็ว
เป็นเรื่องวิ่ง เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ สุดท้ายแล้วใช่ไหม ที่เท่าไรน้องชานี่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 ที่เท่าไร ที่เท่าไรแล้ว ครบแล้วอ๋อสองสามสี่หรอก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
คุณได้มาอย่างนี้ มาเด็ก มามาเหรอโอ้ยแต่เห็นเห็น สามัคคี สามัคคีที่หนึ่งล่ะ
สามัคคีที่หนึ่ง อัญญาริยะ อัญญาริยะที่สอง นูรุอิสลามสายขามที่สามนะคะอ่าสำหรับ
ไม่ได้ยินเลยไม่ยังไปตั้งนูน
โอ้เออ
สำหรับกีฬานะคะวิ่งกระสอบนะคะ
ใช่ใช่ใช่เลยเดี๋ยวนึงอะไร
ผู้ชายนะคะทำการแข่งขันเสร็จแล้วนะคะ
สามัคคีสามัคคีที่หนึ่ง
อะไรที่หนึ่งนะเมื่อกี้สามัคคีที่หนึ่ง
สามัคคีอ่ะ
เออ
ที่สองอ่ะ
ที่สอง
ยาอัญญาริยะไหม
อัญญาริยะ
ที่สองใครแล้ว
อัญญาริยะเราพูดแล้วจำไม่ใครได้ยินเลย
ที่สองอัญญาริยะ ที่สามนูรุอิสลามสายขาว
ที่สาม ที่สาม ก็ไม่เอาที่เซก็เอาเทียมที่สาม
อ่าที่สาม
อิสลาม
อ่าทีนี้เก็บนะคะเก็บอุปกรณ์
เราจะทำ
เขียนมา
เอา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 ชักเยอะไปเลยชักเยอะเลยเดี๋ยว
เอาเก็บกระสอบเก็บกระสอบ เก่งจังเลยพวกเราเก่งจังเลยเก่งจังเลย ได้ที่หนึ่งทุกคนเลยทั้งหญิงทั้งชาย ช่วยพับกระสอบด้วยนักเรียนช่วยพับช่วยพับสิ ลุกขึ้นมา
ชักเยอะ
อืม ชัก คุ้มแล้วที่พวกเธอฝึก เอาในชักกะเยอะชักกะเยอะ ชักกะเยอะไปเร็วนิชานัน แล้วมีใครอีกมีใครอีก ไปเลย ว่าเดียวว่าเดียวชักกะเยอะไหม ชักกะเยอะ ไม่อีก อันไหนนี่ เหรอ สองแพ้
ไม่ได้ลงชื่อ
ไม่ลงดีเหรอ
ไม่ลง ไม่พอเดียวตัวเล็กคนไม่เอาตัวเล็ก
ไม่ถ้าคนไม่ครบเดี๋ยวเติมได้
ไม่เข้าคนตัวใหญ่
ครบไหมอ่ะครบไหมอ่ะ กี่คน นั่งก่อนมานั่งก่อนกี่คน
ตอนแรกเยอะอยู่ไหนเอ่ย
ผู้ชายไม่รู้อยู่ไหน
ตามเด็กผู้ชายที่ไปกันฮัดดาวีไอฮัดดาวี อันนี้ไปอ่ะ
ลูกหลานสู้กันเลยชักเยอะไหม ลูกหลานเล่นชักเยอะไหม
มาดิอ่ะ
นั่งเป็นแถวก่อน นั่งเป็นแถวก่อนคุยนะ
เงียบเผื่อ
นั่งเป็นแถวก่อนค่ะเดี๋ยวครูจะนับลูกเร็วเร็วนั่งเลย
เอาไว้ก่อนดิ ไม่เล่น
ผู้ชายอยู่ไหนอะผู้ชาย
บ้านจะไปยอมแบบ
ผู้ชายชักเยอะ ชักเยอะไหม ชักเยอะกันไหม อ่ะไปเลยไปเลยไปเข้าแถวก่อน
ชักเยอะชักเยอะ
เออเอาไปตามเพื่อนไม้หมดเลยไปเร็วไปเร็ว
เขาบอกไงครับครับพ่อเดี๋ยว เดี๋ยวก็
ไหนอะชักเยอะ
เออเดี๋ยวด่าแรกเดี๋ยวเขาบอก ของนำนึกเสียงฟัง
สำหรับนะคะกีฬาพื้นบ้านนะคะเรายังมี
เอ๊ะเอ๊ะผู้ชายชักเยอะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชักเยอะไม้หมดก่อน อันนั้นด้วยที่ใหญ่ๆมาเลยมาเลย ชักเยอะก่อนมาเร็ว
เบื่อมันเล็กแค่น้องกูนี่ เออเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวว่าอะไรนี่
ชักเยอะแป๊บเดียวหรอก ไม้หมดก่อนชักเยอะไม้หมดก่อน
ไอวี
ชักเยอะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปแข่งก่อนชักเยอะเสร็จไปแข่งก่อน
สิบคน ต่อหนึ่งทีมผู้ชาย
ไปเลยไปเลย
สิบคนต่อหนึ่งทีมนะคะได้ทีมแล้วให้มานั่งเลยนะคะ ได้ทีมแล้วให้มานั่ง
เออเออคนที่เล่นเมื่อวานเอาให้ครบก่อนเดี๋ยวใครถ้าใคร เข้าไปดูก่อนว่าใครกี่คน อาลิฟด้วยอยู่ไหมอาลิฟด้วย อาลิฟต้อง อาลิฟต้องถอดรองเท้าเดี๋ยว ถอดรองเท้าด้วยเดี๋ยว เออแล้วเธอไม่ใส่รองเท้า โน่นโน่นโน่นทางนู้น ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ผู้ชาย กี่คนกี่คน เอาคนใหญ่ๆ กี่คนอ่ะผู้สาว ผู้สาว กี่คนอ่ะเกินไหม
อ้าว บางคนเลยบาง
รุดดีรุดดีรุดดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงตามลำดับนะไปเล่นกันที่โรงเรียนนะลูก เอาคนใส่เกลือ
เออก็เลย
เฮ้ เด็กๆมาพื้นฐานเล่นต้องใช้เดิน รองเท้าเก่า นั่นเลย ถุงเท้า เดี๋ยวก็เลยได้เขาจะขึ้นไปกัน ค่ะ
ในปากกาอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาเป็นของสามัคคีก่อน
น้องชายอยู่ไหนเลย
เดี๋ยวสามัคคีผู้ชายก่อน ได้ไหม
ได้กี่คนกี่คนตัว
นักผู้ชายอยู่ไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายต้องไปแข่งบอล
เก้าคนหรอกสิบคน สิบเอ็ดคน
ผู้ชายก่อนว่าผู้ชายจะแข่งบอลแล้วเนาะ
ขอใช้ผู้ชายแข่งก่อนนะคะ
เออพวกชายจะไปเล่นบอลเรา
สลาม สามัคคีสลามพร้อม
เอานั่งลง
ไหนไหนไอ้นั่นน่ะน้องช้าไปไหนเลยเดี๋ยว
รองเท้าต้องเรียบร้อยลูก
น้องช้านี่